คอมเมนต์ต่างชาติ อะไรทำให้เขมรเกลียดไทย เขมรเป็นชาติที่ไม่ชอบไทยมากที่สุดหรือไม่ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะฮะ ถ้าจำกันได้ใน U16 AFF นัดไทยชิงกับออสเตรเลียที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ แฟนบอลเขมรโห่ไทยทั้งเกม แต่เชียร์ออสซี่นะฮะ มีหลากหลายเหตุการณ์เลยนะฮะ ล่าสุดประธานสมาคมมวยกัมพูชาตั้งค่าหัวบัวขาวถึง 8 ล้านบาท ให้นักมวยกัมพูชาที่ล้มบัวขาวได้นะฮะ มีอีกหลายเรื่องเลยนะฮะ อะไรที่ทำให้ชาวเขมรเนี่ยเกลียดคนไทยนะครับ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยแล้วกันนะฮะ ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า มีลาวกับเวียดนามด้วยครับ โดนโพพากันดาให้เกียรติครับ 1. เป็นประเทศคอมมิวนิสต์ครับ พวกเนี้ยจะโดนปลูกฝังให้เกียรติประเทศประชาธิปไตย ถึงแม้เราจะมีครึ่งใบ และตอนนี้เหมือนไม่มีครึ่งใบ 2. ให้เกียรติไทย วันๆจะคิดแต่จะเคลมไทย ให้คิดแต่เรื่องแบบนี้ เพราะถ้าไม่มีเรื่องแบบนี้ให้คิด ประชาชนจะได้ไม่ประท้วงผู้นำเขาเรื่องการกินอยู่นะฮะ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เขาเกลียดทั้ง 3 ประเทศรอบข้าง เพิ่มเติมครับ ที่เขมรเกลียดไทยในช่วง 20 ปีหลัง เป็นเพราะท่านอัครเดโชฮุนเช่น เป็นคนวางแผนแนวทางไว้เพื่อกลบเกลื่อนเบี่ยงเบนจากฝั่งเวียดนาม คนไทยกับคนเขมรมีวัฒนธรรมร่วมกัน ชาวบ้านชาวช่องเขมรเขาไม่ได้เกลียดไทยมากมาย นะฮะ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม พอกันแหละแบบเรียนยังสอนอยู่เลย เอาเลือดมาล้างเท้า ชาติเงินซื้อได้ไม่มีใครเกรงใจหรอก ดูเกาหลีใต้ดิ ด่าญี่ปุ่นเจอไม่ขายของเสียงอ่อน ไปเหยียดนักท่องเที่ยวจีน จองวีซ่าใบแดกเลยนะฮะ ไทยกล้าไหม แค่บอกจะไม่ซื้อของก็คุกเข่าแล้วเขมรปิดด่านก็ใบแดกแล้วนะฮะ ไปดูด้านฝั่งความคิดเห็นหนึ่งละกันนะครับผม เราเองก็มองเขาไม่ดี ชอบมาหาเรื่องก่อน หาเรื่องไทยน่ารำคาญ อยู่ดีๆไม่เป็น เขาเองก็มองว่าเราไม่ดี อ้างนู่นอ้างนี่บ่อยๆ ก็อยู่กันแบบนี้ไปเถอะ รบกันบ้างตีกันบ้าง ย้ายประเทศไปไหนไม่ได้นี่นะ แต่ทั้งหมดเนี่ยชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ก็ปกตินะครับ ไอ้พวกไม่ปกติ มันเป็นชนกลุ่มน้อยของสังคม แบบคนไทยที่มันชอบดูถูกเพื่อนบ้านไอ้พวกนั้น มันก็เป็นชนกลุ่มน้อยของไทย คนไทยส่วนใหญ่ไม่มีสันดานแย่แบบนั้นนะฮะ ผมคิดว่ามันเป็นเหมือนกับการแค่ปลุกปั้นเฉยๆให้ประเทศติดกันเกลียดกัน เพื่อจะให้รักชาติเพิ่มขึ้น เหมือนกรณีที่บางครั้งเราก็รู้สึกว่ามีบางอย่างอยากจะบอกเราว่าพม่าไม่ดีกับเรา เราเสียกรุง2 ครั้ง ทั้งที่เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว และคนพม่าก็ไม่ได้มาคิดอะไรพวกนั้นแล้ว ก็เหมือนกรณีเขมร บางทีเรื่องบางอย่างมันผ่านมานานมากแล้ว และคงไม่ใช่คนเขมรทุกคนที่จะไม่ชอบคนไทย หรือประเทศไทยอย่าไปใส่ใจดีกว่านะฮะ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม คิดว่าใช่นะถึงขนาดเคยมีเหตุการณ์เผาสถานทูตไทยเราว่าไม่ธรรมดาแบบสุดๆแล้วนะอะไรนักหนาก็ไม่รู้ขนาดเราที่อะไรหลายๆอย่างคล้ายกันกับเรายังไม่แสดงออกเท่ากัมพูชาเลยแต่จริงๆลาวเหมือนจะไม่ชอบเรามากกว่าเกลียดเหมือนกัมพูชายึดติดกับอดีตมากไปถ้าเอาเรื่องอดีตมาเถียงกันยังไงก็ไม่จบเพราะแบ่งได้หลายยุคขึ้นกับว่าจะเอายุคไหนมาอ้างเราเข้าใจดีนะว่าประเทศแถบๆเนี้ยต่างก็ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมร่วมกันมานะฮะแต่ตอนนี้ไทยเราปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆจนมีเอกลักษณ์เป็นของไทยเองใครเห็นก็รู้ว่ามาจากไทยแต่การที่กัมพูชาเคลมวัฒนธรรมหลายๆอย่างของเราในปัจจุบันไปเป็นของตัวเองเนี่ยมันก็น่าเกลียดแทนที่จะพัฒนาขึ้นมาใหม่ในรูปแบบของตัวเองนะฮะ คอมเมนต์ต่อไปแล้วกันนะครับผม ทุกอย่างมันมาจากคำว่าอิจฉาคำเดียวครับเขาไม่ค่อยอะไรกับเวียดนามเพราะเวียดนามเนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไรดังระดับโลกสังเกตสิครับอะไรของเราที่ดังระดับโลกเขาจะรีบมาเคลมเป็นของเขาทันทีเช่นมวยไทยบัวขาวจาพนมลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เกลียดเราเขาข้างเมืองไทยแต่พอดีช่วงนี้กำลังจะมีเลือกตั้งมันเลยมีคนมาปั่นกระแสข้างชาติเพื่อหวังผลทางการเมืองนะฮะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เผาสถานทูตแล้ว ปลุกปั่นง่ายเอาเรื่องเอาราวเอาวิถีชีวิตของคนในยุคก่อนมาตัดสินในยุคปัจจุบันซึ่งมันก็คงจะมีความแค้นฝังใจกันทั่วโลกหากมองกันแบบนี้หมดและมันก็อยู่ที่ DNA ของทางความคิดแต่ละเชื้อชาติด้วยอย่างจีนญี่ปุ่นเกาหลีผลจากสงครามแต่ละประเทศโดนหนักหนาสาหัสแค่ไหนแล้วดูการพัฒนาสิว่าการข้างชาติของเขาสร้างพลังบวกมากแค่ไหนมองว่าไม่เหมือนกับเชื้อชาติที่รากเหง้าจริงๆอ่อนแอไร้ปัญญาโดนกดขี่มากี่ยุคกี่สมัยก็ยังไม่สามารถสร้างพลังงานบวกขึ้นมาได้บางทีก็สงสัยเหมือนกันนะว่าไทยเราหากโดนผลกระทบหนักๆแบบเกาหลีญี่ปุ่นบ้างเราจะกลับมาได้ไหม แต่บรรพบุรุษเราก็พิสูจน์มาแล้วเมื่อสมัยเสียกรุงทั้งสองครั้งก็กลับมาได้แถมยังขยายอาณาเขตและรอดผ่านพ้นสงคราม9ทัพจากพม่าในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ในช่วงสงครามโลกจนถึงตอนนี้เพียงแต่ว่ามันไม่เด่นไม่ดีเท่าชาติที่เขาเจริญแล้วแค่นั้นเองนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นต่อไปบ้างแล้วกันนะครับผม ขอตอบว่าเขมรเป็นชนชาติที่ไม่ได้เกลียดไทยแม้แต่น้อยแต่กลับกัน เขมรนั้นรักและหลงไทยอยากเป็นคนไทยแต่พูดออกมาตรงๆไม่ได้เพราะเกิดมาเป็นคนเขมรจึงได้แต่กลบเกลื่อนว่าเกลียดไทยมากๆเมื่อเป็นไม่ได้ก็เหลือทางเดียวคือต้องแย่งชิงทุกสิ่งที่เป็นไทยวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการเคลมเข้ามาแทนที่ไทยถ้าจะมีชนชาติที่สั่งชาติตัวเองจริงๆก็ควรจะเป็นคนเขมรนี่แหละเวลาคนเขมรพบปะเจอฝรั่งต่างชาติคนเขมรบางคนจะบอกว่าเขาเป็นคนไทยหรือไม่ก็บอกว่าเป็นคนกัมพูชาประเทศที่อยู่ติดกับประเทศไทยนะเวลาเปิดร้านอาหารเขมรในต่างประเทศคนเขมรยังต้องใส่ชื่อร้านว่าเป็นร้านอาหารไทยของกินของใช้เสื้อผ้าเพลงหนังก็ต้องเป็นแบบของไทยความฝันสูงสุดของคนเขมรคือการเอาชนะไทยได้เป็นเจ้าของดินแดนไทยและทุกสิ่งของคนไทยนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ